Oh, Thailand. Hey.
Thailand, what up, Thailand?
I love your food. Look at that more.
พิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างสวยงาม ด้วยพลุดอกไม้ไฟสีน้ำเงิน สีขาว และสีแดง ซึ่งเป็นสีของธงชาติฝรั่งเศส ถูกจุดบนสะพานออสเตอริตที่พาดผ่านแม่น้ำแซน ก่อนที่ขบวนเรือ แปดสิบห้า ลำ ของทัพนักกีฬาราว หกพันแปดร้อย คนจาก สองร้อยห้า ประเทศ ได้ล่องไปตามแม่น้ำแซน ผ่านสถานที่สำคัญต่างๆ ของกรุงปารีส โดยการแข่งขันในครั้งนี้ ทัพนักกีฬาไทยได้เข้าร่วมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นอันดับที่ แปด ของเอเชีย และอันดับที่ หนึ่ง ของอาเซียน อันดับที่ สอง ของอาเซียน คืออินโดนีเซีย มีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน และอันดับ สาม คือมาเลเซีย มีนักกีฬาเข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบหก คน ไฮไลท์สำคัญของพิธีเปิดในครั้งนี้ คือการล่องเรือของทัพนักกีฬา ซึ่งในขณะที่ทัพนักกีฬาไทยกำลังล่องเรือผ่านไปนั้น นักวอลเลย์บอลชายทีมชาติสหรัฐอเมริกา ก็ได้ตะโกนทันทีหลังเห็นเรือของทัพนักกีฬาไทย ระหว่างพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะกำลังไลฟ์สดอยู่พอดิบพอดี ได้ตะโกนว่า ไทยแลนด์ สุดยอด ผมรักอาหารของพวกคุณ ซึ่งเดาได้เลยว่านักตบลูกยางสหรัฐอเมริการายนี้ต้องเคยรับประทานอาหารไทยและชื่นชอบมันอย่างแน่นอน
Oh, Thailand. Hey.
Thailand, what up, Thailand?
I love your food.
That's a cool boat. That's a cool boat right there.
Oh, Thailand. Hey.
Thailand, what up, Thailand?
I love your food. Look at that more.
So cute. I would assume they would, honestly. A lot of
โอลิมปิกครั้งนี้จะขึ้นที่แม่น้ำแซน ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่จัดพิธีเปิดโอลิมปิกนอกสนามกีฬา หลังจากจบพิธีก็มีเสียงวิจารณ์ทั้งเชิงบวกและเชิงลบมากมาย โปรดิวเซอร์รายการดังของอังกฤษก็ได้ออกมาบอกว่าคาดหวังมากว่าการจัดขบวนเรือในพิธีเปิดจะสวยงามมาก แต่ด้วยความสัตย์จริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย มุมกล้องดูแปลกไปหมด เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวาง ขาดบรรยากาศที่ควรจะเป็น โชว์ก็เป็นโชว์ที่ธรรมดามากๆในขณะที่ชาวเน็ตทั่วโลกต่างคอมเมนต์ไปในหลากหลายทาง มีทั้งชื่นชมและผิดหวัง การแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นวันแรกของการแข่งขันของทัพนักกีฬาไทย ก็มีประเด็นดราม่าเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกันตั้งแต่วันแรกในการแข่งขันกันแล้ว ซึ่งดราม่านั้นเกิดขึ้นจากกีฬามวยสากลสมัครเล่น เกิดขึ้นกับคู่ของจุฑามาศจิตพงศ์นักชกในรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมหญิง พบกับซาร่าเซอร์โควิช ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี จากประเทศเซอร์เบียปรากฏว่าจุฑามาศอาศัยการออกหมัดที่แม่นยำและออกสเต็ปเท้าที่ยอดเยี่ยม แม้จะโดนอาวุธของคู่ต่อสู้อยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็เป็นฝ่ายเหนือกว่าและเก็บชัยชนะมาได้ ที่ สี่ต่อหนึ่ง เสียง ทั้งนี้ก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น เนื่องจากว่าอาบาลอสมาซิโม กรรมการให้คะแนนจากประเทศฟิลิปปินส์เป็นคนเดียวที่มองว่าเซอร์เบียเหนือกว่าไทยทั้ง สาม ยก ซึ่งสวนทางกับกรรมการอีก สี่ คนจาก สี่ ชาติ คือกรรมการจากสหราชอาณาจักร อาร์เจนตินา ออสเตรเลีย และแอลจีเรีย ซึ่งกรรมการคนอื่นๆมองว่าจุฑามาศชกได้ดีกว่าทุกยก หลังจากการชกวิจารณ์พลฤทธิ์โค้ชทีมมวยหญิงทีมชาติไทยยอมรับว่าตัวเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากรรมการรายนี้มีมุมมองแบบไหนแต่ยังไม่กังวลในรอบต่อไปเนื่องจากว่ามี ไอ โอ ซี คอยจับตาดูอยู่ ซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าก็ดูของเราชนะนะ ทั้งสามยกก็ไม่น่าแพ้นะ ไม่รู้มองยังไง มั่นใจว่าน้องทำได้ดีกว่า ในขณะที่จุฑามาศก็ได้เผยว่าเกมนี้มีจังหวะบวกกันเยอะ แต่ยังคิดว่าตนเองต่อยได้ดีกว่าและชัดเจนกว่า ซึ่งชาวเน็ตบางคนก็ได้ให้เหตุผลว่าอาจจะเป็นเพราะว่าจุฑามาศเคยเอาชนะไอริสแมกโนนักชกตัวความหวังของทีมชาติฟิลิปปินส์มาอย่างขาดลอย ห้าศูนย์ ในรอบชิงซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม และรอบ สิบหก คนในกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ มาแล้ว อาจจะเป็นเหตุผลนี้ที่กรรมการจากฟิลิปปินส์ตัดสินได้ค้านสายตามากๆ เราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนกีฬากันดีกว่านะคะ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกได้บอกไว้ว่า ไม่อยากให้มวยสากลไทยเกินหน้าเกินตาชาติตัวเอง เพราะชิงเจ้าเหรียญทองมวยสากลในอาเซียนกันอยู่ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่าชาติอาเซียนนี่แปลก กลัวประเทศในละแวกเดียวกัน เกินหน้าเกินตา แทนที่จะสนับสนุนหรือเป็นกลางกว่านี้ ไม่ชนะ ห้าศูนย์ ได้ไง อีกคนขาตาย สู้ไม่ได้ขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า มาตรฐานเพื่อนบ้านอาเซียนเรา ถ้าเป็นกรรมการจะไม่ค่อยมีความเป็นธรรมให้อาเซียนด้วยกัน โดยเฉพาะกรรมการจากกัมพูชา ลาว เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย จะออกลูกอิจฉากันเสมอๆ ลองสังเกตดู คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาพูดถึงกรรมการจากฟิลิปปินส์ว่า กรรมการฟิลิปปินส์ดูคู่เดียวกันหรือเปล่า อคติกับไทยชัดๆ เหนือกว่าทั้งสามยก แต่ให้แพ้ทั้งสามยก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่ามวยสากลสมัครเล่นไทยกับฟิลิปปินส์เป็นคู่แข่งกันในอาเซียนมานานแล้ว แม้แต่กรรมการก็ไม่เว้น คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า มั่นใจสุดๆ ให้คะแนนเซอร์เบียเต็มทั้งสามยกเลย ดูคู่เดียวกับกรรมการคนอื่นใช่ไหม อาเซียนด้วยกันแท้ๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ไม่เป็นกลาง ควรให้ออกจากการเป็นกรรมการไปเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาวิจารณ์กรรมการจากฟิลิปปินส์ว่า กรรมการคนนี้สงสัยกลัวเราจะมีเหรียญมากกว่า และเอาไปข่มประเทศฟิลิปปินส์หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาตั้งคำถามว่า ตัดสินได้น่าเกลียดเกินไป หรือมุมมองตัดสินไม่ค่อยดีนะ หรือมองไม่ค่อยเห็น คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า กีฬาตัดสินด้วยสายตา ควรตัดคะแนน max กับ min ตัดทิ้ง เอาแค่ค่ากลางสามคนก็พอ ถึงจะยุติธรรม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาพูดถึงกีฬามวยสากลสมัครเล่นว่า มวยสากลสมัครเล่นกรรมการให้คะแนนแบบนี้ตลอดเลย ไม่รู้เอาอะไรเป็นมาตรฐานทุกครั้งเลย จะมีปัญหามากกว่ากีฬาชนิดอื่น คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ไม่แนะนำให้ผู้ตัดสินที่อยู่ในโซนเดียวกันตัดสินกันนะ เพราะมันลำเอียง และคอมเมนต์สุดท้ายจากแฟนกีฬานะคะ ได้บอกไว้ว่า ถ้าครั้งนี้มวยสากลยังมีประเด็นในการตัดสินอยู่ ครั้งต่อไปอาจจะไม่มีการแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกก็เป็นได้ เพราะกีฬาชนิดนี้ตัดสินด้วยสายตา ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากแฟนๆกีฬา ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ